เสียบกุญแจเข้าไปที่เบ้าของกุญแจเสียบเลยครับ โอเคเสียบแล้วนะ ก่อนจะสตาร์ทรถนะครับพี่ยาเท้าซ้ายเหยียบแป้นคลัตช์คือแป้นซ้ายเหยียบให้สุดแล้วก็เช็คเกียร์ว่างก่อนทุกครั้งก่อนการสตาร์ทรถเช็คเกียร์ว่างเกียร์ว่างยังครับ ว่างแล้วเพราะสามารถโยกซ้ายโยกขวาได้เยอะนะเท้าขวาวางไว้ที่ตำแหน่งของแป้น เบรกนะครับ ก็มือขวาที่จับกุญแจรถอยู่นะพี่ค่อยๆผลักสวิตช์ไปทีละกิ๊กทีละกิ๊ก ผลักครับปึ๊บนี่อันนี้คือตำแหน่ง ของกุญแจอยู่ในตำแหน่งของ ACC เนี่ย แบตเตอรี่ก็จ่ายที่กล้องแบตเตอรี่ก็จ่ายที่นาฬิกานะครับหมุนไปกิ๊กนึงไปตำแหน่ง on นี่ คือ on แล้วพี่เห็นว่าไฟหน้าปัดโชว์แล้วนี่คือตำแหน่ง on แบตเตอรี่มาจ่ายที่ไดสตาร์ทพร้อมที่จะสตาร์ทรถได้แล้วโอเคนะเท้าซ้ายยังเหยียบคลัตช์อยู่นะพี่นะมือจับกุญแจอยู่นะโอเคบิดกุญแจขึ้นไปข้างบนบิดแล้วค้างไว้ประมาณ2วิบิดเลยครับ1เอาใหม่ต้องค้าง1 2ปล่อยมือเลยติดละ โอเคนี่เครื่องยนต์ติดแล้วนะพี่นะ โอเคครับเปิดแอร์ครับนี่ตัวนี้ครับ หมุนมา low ก็คือเบอร์1เบอร์2เบอร์3เลยก็ได้ถ้า high คือเบอร์สุดท้ายคือเบอร์4เอาแค่เบอร์3พอเอากระจกขึ้นให้ผมที เกียร์ขึ้นเลยครับ นี่คือฝั่งของพี่นะแล้วก็ฝั่งของผมด้วย เอาละเดี๋ยวผมจะให้พี่ยาขับออกตัวด้วยเกียร์หนึ่ง พี่ยาไม่เคยขับรถเกียร์ธรรมดาเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคนะ เวลาเราจะขับออกตัวนะครับ ก็ต้องขับออกตัวด้วยเกียร์หนึ่งนะ ตอนนี้เท้าขวาพี่อยู่ที่เบรกแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เบรกมือถูกดึงขึ้น ดึงด้ามเบรกขึ้นมาก่อนแล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดปุ่มถูกครับถูกเลยเอาลงไปครับดีมากนะครับ ก่อนจะขับรถไปจะต้องไม่มีสัญลักษณ์สีแดงติดที่หน้าจอผมสมมตินะพี่นะพี่ถ้าพี่ยังไม่ได้รัดเข็มขัดเดี๋ยวปลดเข็มขัดก่อน แล้วเบรกมือดึงขึ้นมาใหม่ แล้วก็ประตูฝั่งผมสมมติว่าปิดไม่สนิท เนี่ยก่อนที่พี่จะไปจะต้องไม่มีสัญลักษณ์สีแดงติด เนี่ยสัญลักษณ์สีแดงเนี่ยมีอยู่3สัญลักษณ์เลยกัน
ค่ะ
สัญลักษณ์ที่กระพริบกระพริบอยู่ก็คือเข็มขัดโอเคเข็มขัดพี่รัดเลยจ้ะพี่รัดเลยนะเอาละปุ๊บ
ค่ะ
สัญลักษณ์ตั้งที่กระพริบหายไปแล้ว ประตูเนี่ยเห็นไหมจะเห็นรูปภาพรถ
ก็ไม่แน่น
ประตูไม่แน่นหรือปิดไม่สนิทนั่นเองโอเคนะก็ต้องเช็คว่าฝั่งไหนสมมติว่าเป็นฝั่งผม ฝั่งผมนะแต่ผมจะ ปิดประตูใหม่ หายแล้วโอเคสัญลักษณ์ที่เห็นที่เหลืออยู่ก็คือสัญลักษณ์ของเบรกมือโอเคครับพี่ลดเบรกมือลงนะดึงขึ้นมาก่อนแล้วก็กดปุ่มครับแล้วก็เอาลงไปถูกต้อง
ค่ะ
หายหมดแล้ว เนี่ยครับก่อนที่จะขับรถเคลื่อนตัวไป จะต้องไม่มีสัญลักษณ์สี
แดง
แดงถูกโอเคครับพร้อมที่จะเข้าเกียร์หนึ่งแล้วนะเท้าซ้ายพี่ยาเหยียบแป้นซ้ายสุดคือแป้นคลัตช์เรียบร้อยแล้วโอเคเข้าเกียร์หนึ่งครับดันซ้ายดันขึ้น ดันขึ้นไปแรงๆปึ๊บโอเคเอามือกำมาจับพวงมาลัย เท้าซ้ายที่พี่ยาเหยียบคลัตช์อยู่ตอนนี้นะ ให้ค่อยๆยกทั้งเท้าขึ้นมาอย่างช้าๆช้าๆผมแป๊บนึงครับขออนุญาตครับพี่ยา ผมขออธิบายอย่างนี้ก็คือว่าการปล่อยคลัตช์ออกตัวขอแบ่งเป็น2จังหวะ จังหวะที่1ค่อยๆปล่อยเท้าซ้ายออกมาอย่างช้าๆพอรถเริ่มเคลื่อนตัวแล้วเท้าซ้ายต้องหยุดนิ่งนี่คือจังหวะที่1โอเคพี่ยาลองทำดูนะมองกระจกมองข้างด้านขวานิดนึงมีใครไหม ไม่มีนะโอเคเท้าซ้ายครับค่อยๆยกมาอย่างช้าๆช้าๆมากๆโอเคพอรถเคลื่อนตัวแล้วเท้าซ้ายหยุดนิ่งดีมากเลยนี่รถเคลื่อนตัวแล้ว
ไม่มี
พอรถเคลื่อนตัวไปสักพักหนึ่งอีกไปสักพักหนึ่งเท้าซ้ายปล่อยมาให้หมดเลยครับพี่ยาค่อยๆปล่อยดีครับดีมากดีมากปล่อยออกมาให้หมดเลยดีครับนี่คือเราขับออกตัวโดยใช้เกียร์อะไรครับพี่ยา
เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งดีครับผมจะให้พี่ยาเลี้ยวขวานะเปิดไฟเลี้ยวขวาติดไฟเลี้ยวลง มองกระจกมองข้างด้านขวามีใครแซงขวาเรามาไหม
ไม่มี
ไม่มีนะครับเดี๋ยวเราจะขยับรถไปอยู่เลนขวานะเอามองขวาซ้ำอีกทีนึงมีใครไหม
ไม่มี
โอเคเราจะเลี้ยวขวาข้างหน้า เท้าขวายังอยากให้วางไว้ที่เบรกก่อน
เบรก
เพราะเราออกตัวด้วยเกียร์หนึ่งแล้วรถจะเคลื่อนตัวออกไปได้ประมาณนี้นะครับเราใช้ความเร็วประมาณนี้ในการเลี้ยวขวานะพี่ยาไฟเลี้ยวดับแล้วเปิดไฟเลี้ยวใหม่ครับโอเคหมุนครับหมุน มองในซอยมีใครไหม
ไม่มี
ไม่มีมองข้างหน้าครับเลี้ยวขวามาเจอถนน2เลนเลี้ยวขวาแล้วต้องอยู่เลนซ้ายแบบนี้โอเคพอรถใกล้ตรงนี้แล้วพี่ยาคืนอะไรกลับให้ล้อตรงพวงมาลัยตรงล้อตรงข้างหน้าปลอดภัยแล้วเท้าขวาครับพี่ยาเท้าขวาอยู่เบรกนะพี่ยาตวัดไปที่แป้นคันเร่งเลยตวัดครับ
คันเร่ง
กดคันเร่งนิดหนึ่ง ดีครับตอนนี้พี่ยาก็กดคันเร่งด้วยเกียร์อะไรครับ
เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งโอเค ไปเกียร์หนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะเลี้ยวขวาโอเคนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาติดไฟเลี้ยวลงครับดี เท้าขวาที่พี่ยาเหยียบคันเร่งอยู่นะค่อยๆยกเท้าขวาออกมาจากแป้นคันเร่งแล้วมาวางไว้ที่แป้นเบรกครับ
เป็นเบรก
ใช่ โอเคเหยียบเบรกนิดนึงแล้วเหยียบคลัตช์ลงไปเบาๆนะโอเค เหยียบคลัตช์เพื่อให้รถชะลอตัวลงแต่รถไม่หยุดโอเคมองหน้ารถให้หน้ารถออกไปประมาณครึ่งถนนพี่ยาหมุนขวาเลยมองในซอยไม่มีใครเอาหมุนครับหมุน ระวังท่อสีเหลืองด้วยรถตรงแล้วคืนกลับ คืนให้ครบดีครับดีครับปลอดภัยแล้วกดคันเร่ง เดี๋ยวผมจะให้พี่ยาเปลี่ยนไปเกียร์2นะพี่ยาเร่งคันเร่งให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังวูด เสียงที่เครื่องยนต์อาวุธก็คือความเร็วจะขึ้นมาประมาณ20โอเคได้20แล้วเท้าซ้ายเหยียบคลัตช์ก่อน เท้าซ้ายเหยียบครับเท้าขวายกขึ้นมาเท้าขวายกครับโอเคเปลี่ยนเกียร์2ครับจากเกียร์1ลงมาว่างก่อนดันซ้ายสุดดันซ้ายจากดันขวาดันซ้ายดันลงดันลงครับดันลง
เอาซ้ายสุด
โอเคไม่เป็นไร <laughs> อันนี้เกียร์อะไรแล้ว
เกียร์สอง
เกียร์2พี่ยาเปิดไฟเลี้ยวขวาผมจะให้พี่ยาเลี้ยวขวานะครับเปิดไฟเลี้ยวเรียบร้อยมองกระจกขวามีใครไหม
ไม่มี
เท้าขวากดเบรกนิดนึงครับให้รถชะลอตัวนิดนึงดีครับมองหน้ารถให้หน้ารถออกไปประมาณครึ่งถนนพี่ยาหมุนขวาเลย โอเคให้หน้ารถอยู่เลนที่2โอเคขึ้นกลับขึ้นให้ครบดีเกินแล้วครับนิดนึงเกินไปนิดนึงโอเคมือต้องอยู่ตำแหน่งไหนเอ่ย9กับ3จ้ะ9กับ3โอเคถูกต้อง <laughs> ปลอดภัยแล้วกดคันเร่งได้ โอเคครับ ตอนนี้พี่ยาใช้เกียร์ 2 อยู่นะครับ ความเร็วของเกียร์ 2 ก็จะประมาณ 20-40 นะ แต่ทางเลี้ยวซ้ายข้างหน้าจะเป็นทางที่ค่อนข้างที่จะยาก ผมจะให้พี่ลดเกียร์จากเกียร์ 2 เป็นเกียร์ 1โอเค เปิดไฟเลี้ยวซ้ายก่อน การลดความเร็วนะครับเท้าขวาเหยียบเบรกก่อนครับ แล้วก็เท้าซ้ายเหยียบคลัตช์ให้สุด จากเกียร์ 2 ขึ้นมาว่างก่อนและดันซ้ายดันขึ้น คือการลดความเร็วต้องเหยียบเบรกก่อนและเหยียบคลัตช์แล้วเปลี่ยนจาก 2 มาเป็น 1 นะ รถต้องช้ามากๆ พี่ถึงจะเปลี่ยนเกียร์จากเกียร์ 2 เป็นเกียร์ 1 ได้ง่ายนะ โอเคให้หน้ารถเข้ามาอยู่ในเลนซ้ายแล้วพี่ยาติดกลับครับดีมาก โอเค นี่คือเกียร์ 1นะพี่ยานะ